สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างบินรถมือสองนะครับ ว่าวันนี้นะครับ ตามหน้าปกเลยนะครับ เป็นนิสสันบิ๊กเอ็มฝาแดงจอโค้งนะ เดี๋ยวจะมารีวิวรายละเอียดให้ชมกันนะครับ ก็ยังไงฝากกดถูกใจใต้คลิปวิดีโอให้สักหนึ่งครั้งนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการหารถแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมกันทุกวันนะ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีแบบนี้เนาะ ก็เพื่อไม่เสียเวลาเนาะไปเดี๋ยวผมพาไปดูรถเลยดีกว่าไปก็คันนี้นะครับเป็นนิสสันบิ๊กเอ็มฝาแดงนะคันนี้อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ สภาพสวยนะครับ เป็นรถปี สองห้าสามเก้า นะครับนี่นะครับเล่มทะเบียนเนาะ น้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลนะครับคันนี้นะภาษีเต็มนะคันนี้นะครับเพิ่งต่อทะเบียนมานะครับ วันที่เจ็ดกุมภาเนี่ยครับไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับสองห้าหกหกปีหน้านะภาษีเต็มนะครับนี่นะครับ จอโค้งนะครับสภาพภายในดูดีเลยทีเดียวนะครับคันนี้แอร์เย็นนะครับ อ่านี่นะครับภายในสะอาดสะอ้านนะครับเบาะดีนะคันนี้นี่นะครับตามคอนโซลต่างๆนี่แอร์เย็นเลยนะครับคันนี้ นี่นะเป็นกระบะหัวเดียวนะครับคันนี้ ก็อย่าลืมนะครับกดถูกใจใต้คลิปวิดีโอให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการหารถสวยๆมาให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับได้ชมกันแบบนี้นะครับ หรืออยากจะดูคันไหนเพิ่มเติมต่อจากนี้นะครับคอมเมนต์มาเนาะผมก็จะไปหามารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ นี่นะ ก็จะมาดูตามใต้ท้องใต้ท้องนะครับนี่ครับรีวิวกันให้เห็นจะๆเลยนะครับนะรีวิวตามความเป็นจริงเลยนะครับคันนี้เขาเก็บงานมานะก็ดูดีเลยทีเดียวครับคันนี้อ่าตามคัดส่งคัดซีต่างๆไม่รีรอครับถ่ายให้เห็นกันจะๆนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ตามหากันอยู่นะหลังจากมีคอมเมนต์มานะครับว่าอยากจะดูนิสสันบิ๊กเอ็มฝาแดงนะผมเจอผมก็รีบมารีวิวให้เลยทีเดียวอันนี้มีกันชนท้ายด้วยนะครับคันนี้นะเดินเบาได้ไม่มีปัญหานะคันนี้เนี่ยไม่ดับไม่วูบนะครับนะครับเป็นป้ายจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับคันนี้ผคห้าเก้าสี่ห้านะครับนิสสันบิ๊กเอ็มฝาแดงนี่นะเดี๋ยวดูใต้ท้องอีกสักหน่อยนะครับคันนี้มียางอะไหล่ด้วยหนึ่งเส้นนะครับจะมืดๆหน่อยนะคันนี้นี่นะครับอืมเดินเบาได้ปกติไม่มีปัญหานะครับวิ่งทางไกลได้เลยครับคันนี้ภายนอกก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวมาดูภายในกันสักหน่อยนะครับนี่นะอันนี้แอร์เย็นนะครับคันนี้เลขไมล์นะครับอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบเก้า นะนี่นะครับอืมก็ระบบไฟต่างๆเนี่ยต้องเช็คให้นะเพราะว่าเพิ่งตรวจสภาพมานะคันนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับระบบไฟต่างๆก็ตรวจตรวจมาแล้วครับคันนี้ใช้ได้ครบนะครับรถเจ้าของเขาก็ใช้งานอยู่นะ นี่นะครับ จอโค้งนะครับ คันนี้พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับคันนี้ นี่นะครับ กระจกนะ เป็นกระจกแบบมือหมุนนะครับ ขึ้นลงได้ปกตินะ นะครับ อืมครับเช็คให้เห็นกันเลยจะๆนะครับ ตามคอนโซลต่างๆก็สภาพดีเนาะ ครับ รถสีแดงตรงเล่มนะครับคันนี้ เบาะดีนะ แต่ว่าเบาะที่นั่งฝั่งคนขับที่จะมีนั่นนิดนึงครับ ไฟใช้ได้ทุกจุดครับ นี่นะ นี่ครับเบาะก็จะมีตรงฝั่งคนขับนี่นะครับ มันจะมีนั่นนิดหน่อย นี่ครับ ตามข้างหลังเดี๋ยวจะมุดให้ดูนะครับนี่นะ อยากจะดูมุมไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะ นี่นะครับ ถ้าใครอยู่ใกล้ๆก็มาดูก่อนได้ครับ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อยู่อำเภอเมืองนะฮะ มาดูกระจกฝั่งคนนั่งข้างบ้างครับ อันนี้ขึ้นลงปกตินะ นะครับ ใช้งานได้ครบนะครับ นี่นะ พยายามจะเทสให้ดูทุกอย่างนะครับ นี่ครับเบาะก็จะมีชำรุดนิดนึงครับ อยู่ฝั่งคนขับนะ ภายในก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันดีกว่าครับ ก็นี่นะครับ เครื่องยนต์ก็สตาร์ทเดินเบาได้ไม่มีปัญหาเนาะ เดี๋ยวมาดูหม้อน้ำสักหน่อยนะครับ นี่นะครับก็เปิดให้ดูกันจะๆกันเลยทีเดียวนะ นะครับ ก็พยายาม ถ่ายให้เห็นนะครับ อยากจะดูรถคันไหนต่อจากนี้ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะ ครับ นี่ก็น้ำวนปกตินะ ไม่มีปัญหานะครับนะ พยายามจะถ่ายให้ละเอียดที่สุดนะครับ ดูน้ำมันเครื่องนะครับ การวัดระดับน้ำมันตรงนี้ครับ ก็เช็คถ้ามีไอขึ้นมานี่แสดงว่าผิดปกตินะครับ คันนี้ก็เครื่องดีครับ วิ่งทางไกลได้ไม่มีปัญหานะครับนะ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อยู่อำเภอเมืองนะครับ สำหรับนิสสัน บิ๊กเอ็ม ฝาแดงคันนี้นะครับ เป็นกระบะหัวเดี่ยวนะ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ป้ายเป็นป้ายเพชรบูรณ์เลยนะครับนะ ก็เจ้าของเขาเปิดราคาไว้ที่ แปดหมื่นเก้าพัน นะครับ ก็สามารถโทรมาต่อรองกับเจ้าของรถเขาได้โดยตรงนะครับนะ เดี๋ยวผมจะปักเบอร์เจ้าของรถนะครับ ไว้ที่ชื่อคลิปเหมือนเดิมเนาะ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามไว้เพื่อไม่พลาดที่ผมลงคลิปใหม่ๆแบบนี้ จะได้ทันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปถ่ายกันเองก่อน มีลงให้ดูทุกวันอยู่แล้วครับ ก็สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ